เวียร์ ศุกลวัฒน์เผยชื่อพระเอกรุ่นน้องร่วมช่องก่อนเฉลยความจริงซุกใครที่เขาใหญ่ เป็นพระเอกชื่อดังของช่องเจ็ดที่ประสบความสำเร็จทางด้านการที่ทำงาน แต่เรื่องหัวใจนั้น มิกทองระย้า ยังโสดอยู่เหมือนเดิม จนขนาดที่ถูกเมาส์ว่าโดนพี่ปูผู้จัดการส่วนตัวห้ามไม่ให้มีแฟน และหนักที่สุดคือถูกมองว่าแอบซุ่มคบกับพี่ปูอีกด้วย ล่าสุดในรายการก็ได้ถามตรงๆว่าข่าวนี้จริงไหม ซึ่งมิกก็ตอบอย่างจริงจังและหนักแน่นว่าไม่จริงแน่นอน มีข่าวลือออกมาหลายๆครั้งที่มิกมีความรัก แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะผู้จัดการส่วนตัวไม่ให้คบใคร มิกตอบเสียงหนักแน่นว่าอันนี้ไม่เลยครับ ไม่จริงครับ เรื่องนี้ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน แต่ยืนยันว่าไม่จริงเลย ผมบอกได้เลยว่าผู้จัดการผมพี่ปู บางทีเป็นผู้จัดด้วยซ้ำ คนไหนน่ารักน่ารักเขาก็จัดให้ มาบอกเราว่าคนนี้เลย ประเภทที่ว่าไม่อยากให้เราไปกับผู้หญิงคนอื่น อันนี้มีไหม ไม่มีเลยครับ มันมีข่าวลือถึงขั้นที่ว่ามิกกับผู้จัดการแอบคบกัน เคยได้ยินไหม เจ้าตัวโต้กลับทันทีว่าอันนี้ไปกันใหญ่แล้ว ไม่เคยได้ยินครับ แต่ยืนยันว่าไม่มีแน่นอน จากนั้นมิกก็ขอเคลียร์ชัดๆในตรงนี้ว่า ถ้าในเรื่องความรัก หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆ ส่วนใหญ่ผมเป็นคนจัดการตัวเองได้ ส่วนงานก็จะเป็นส่วนของเรื่องงานที่เราคุยกัน ถ้าเรื่องส่วนตัวส่วนใหญ่ผมจะจัดการเองได้ ไม่มีใครมาบังคับผมได้ ผมขอย้ำอีกที จากที่ผมย้ำมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเวลาไปทำงานผู้จัดการก็ไปกับผมอยู่แล้ว แต่ถ้าวันไหนไปทริปเที่ยวหรือไปด้วยกัน พี่ปูผู้จัดการผม เขาไม่ได้เป็นผู้จัดการอย่างเดียว เขาเป็นพี่สาว เป็นเหมือนแม่ผม เขาดูแลผมมาตั้งแต่อายุ สิบหก สำหรับสองพระเอกวิกมากสี เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและมิกทองระย้า เวลาว่างก็จะไปมาหาสู่กันตลอด ตอนนี้หนุ่มมิกเพิ่งหอบทองคำไปรับขวัญหลานน้องวิลิน บุตรสาวสุดเลิฟของหนุ่มเวียร์ ถึงโรงพยาบาล ล่าสุดหนุ่มเวียร์ได้แอบเมาส์น้องชายสุดเลิฟผ่านรายการทางช่องเจ็ดว่า ช่วงนี้ดูมิกจะแฮปปี้ มีเวลาว่างก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่เขาใหญ่ตลอด และชอบจะส่งสารมาชวนมานัดเจอกันเป็นประจำ ซึ่งตนก็แอบสืบว่าซุกใครไว้หรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีอะไร วันๆอยู่แต่กับสวนกับหญ้ากับดอกไม้ เขาน่าจะไปไกลแล้วล่ะ